สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ช่วงนี้นะคะก็อากาศร้อนมากนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีแอร์นะคะ ที่บ้านมีแต่พัดลมมีแอร์ค่ะ แต่ไม่ใช่แอร์ที่เขาติดตั้งเหมือนบ้านเราเนาะจะเป็นแอร์แบบว่าย้ายไปห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะย้ายมา living room ก็ได้นะคะ ค่ะเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับคำว่า holiday girlfriend นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำนี้กันนะคะสำหรับคำว่า holiday girlfriend นะคะ หลายๆคนนะคะก็คงจะกลัวที่จะได้เป็น holiday girlfriend นะคะ holiday girlfriend คืออะไร holiday girlfriend นะคะก็คือผู้หญิงนะคะที่แชทคุยกับใครสักคนนะคะ แล้วก็นัดเจอกับฝ่ายชาย ซึ่งเขาจะมาหาเรานะคะในช่วง holiday เพราะว่าในช่วงที่เขาทำงานเขาไม่สามารถนัดไปหาเราได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเขาก็เลยต้องใช้ช่วง holiday นี่แหละ เพื่อที่จะบินไปทำความรู้จักกับคุณนะคะ หลายๆคนนะคะก็หวังไว้ว่าอยากจะสมหวังในการเจอกันครั้งแรกนะคะ หลายๆคนก็ผิดหวังนะคะ ก็เลยคิดว่าฝ่ายชายนั้นนะคะ หลอกคุณ แต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์นั้นเหมือนกันนะคะ ที่ฝ่ายชายหลอกคุณเนาะ เพราะว่าคือแบบเขาหลอกคุณเพื่อที่จะแบบว่าหาเพื่อนเที่ยวในช่วง holiday โดยที่เขาจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินผู้หญิง เพื่อที่จะมานอนด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่เราจะต้องคิดบวกเข้าไว้นะคะว่าช่วงที่เราคุยกันนะเนาะเราก็ต้องดูลักษณะของผู้ชายด้วยนะว่าเขามาในลักษณะไหน เราต้องดูผู้ชายให้เป็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าครั้งนั้นที่คุณพลาดไปนะคะ มันคือครูค่ะ สิ่งที่คุณพลาดไปนะคะ มันคือครู คุณอย่าไปเสียใจกับมันเลยนะคะ ที่คุณโดนผู้ชายคนนั้นนะคะ หลอกนะคะ ก็คิดซะว่าเราได้ไปเที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คิดไว้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็แล้วครูนั้นนะคะ จะทำให้เรารู้แล้วก็ดูผู้ชายออกนะคะว่าผู้ชายคนนี้นะคะ มาในลักษณะไหนนะคะ ก็คือมันจะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นในการดูผู้ชายนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ อย่ากลัวคำว่า holiday girlfriend ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราไม่ได้สนับสนุนว่าให้คุณนะคะไปเป็น holiday girlfriend หรือว่าจะไปเอากับใครแบบมั่วซั่วอะไรแบบนั้นมันก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือนะคะมันไม่มีใครสมหวังตั้งแต่แรกปะที่แบบว่าจะเจอผู้ชายนะเจอกันแล้วแบบว่าเฮ้ยสมหวังตั้งแต่แรกพอมาเจอกันปุ๊บแต่งงานกันปั๊บอะไรอย่างเงี้ยคือมันน้อยมากที่จะเป็นอย่างนั้นเนาะอย่างน้อยนะคะ เราก็จะต้องศึกษาดูใจดูนิสัยกันก่อนนะคะ ว่าเราจะไปด้วยกันได้หรือเปล่านะคะ ก็คือ ในช่วงที่เขาอะมาหาคุณใช่ไหมคะ คือในช่วงที่เขามาหาคุณนะคะ เขาก็จะใช้เวลานั้นเนาะทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันไปกับคุณไปกับ <laughs> เขาก็จะทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้ไปกับคุณนะคะ ก็คือต่างคนต่างเรียนรู้กันนะคะ ก็คือผลสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบนะคะ ก็คือ หนึ่ง คุณอยากจะสานต่อกับเขามากเลยอะพอหลังจากที่คุณได้เรียนรู้กันแล้วเนาะ แล้วเขาไม่อยากสานต่อกับคุณ แต่เขาไม่ได้บอกคุณ หรือบางคนอาจจะบอกนะคะ แต่มันจะมีอีกข้อหนึ่งก็คือ คุณไม่อยากสานต่อกับเขาอะฉันรู้สึกว่าฉันไม่โอเคกับผู้ชายคนนี้แต่เขาอะแม่งอยากสานต่อกับคุณมากเลยอะ นั่นแหละค่ะคำนั้นนะคะ คุณสามารถใช้คำนั้นนะคะว่าฉันไม่ใช่ holiday girlfriend นะ เพราะว่าฉันไม่ได้เลือกคุณนะคะ หรือว่าคุณไม่ได้เลือกฉัน แต่ฉันอะเป็นคนเลือกเอง ดังนั้นคุณคือ holiday boyfriend สำหรับฉัน ถูกไหมคะ <laughs> นะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้สมหวังกับความรักตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ กลับมาก่อน แล้วทีนี้ก็คือ สุดท้ายนะคะ ทั้งคู่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะปิ๊งกัน อาจจะ spark กัน อาจจะสานต่อความสัมพันธ์กัน หลายๆคู่ก็เป็นแบบนั้น หลายๆคู่ก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ฝ่ายหญิงก็จะคิดว่าฝ่ายชายนะคะ คือหลอกเขามาหาแค่ช่วงแบบว่าอยากมี เขาเรียกว่าอะไรวะ อยากมีเพื่อนเที่ยวโดยที่เขาจะไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายค่าบาร์ผู้หญิง อะไรประมาณนั้นแหละนะคะ ก็คือจะได้ซี่ฟรีอะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่คุณจะไปนัดเจอเขานะคะ คุยรายละเอียดไปเลยค่ะ ฉันไม่ฟรีนะคะ อะไรประมาณนั้น มันเหมือนกับขายตัวนะ เหมือนกับขายตัวใช่ปะ แต่ว่าคือ มันก็ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆปะคะ ดังเราต้องคิดบวกเข้าไว้ค่ะ เราจะไม่ใช่ holiday girlfriend <laughs> นะคะ ดิฉันคนหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ เพียงครั้งแรกนะคะ ก็คือเราอ่ะก็ผ่าน ประสบการณ์มาเยอะนะคะ <laughs> ผ่านประสบการณ์มาเยอะก็คือสมัยตอนเป็นเด็กที่เด็กกว่านี้ เราก็แบบ คนนู้นก็เข้ามาในชีวิต คนนี้ก็เข้ามาในชีวิต แต่ว่าเราก็ไม่ได้เชื่อแบบไปหมดทุกคนนะ เราก็ดูเป็นคนๆไปนะคะ เพราะว่า ประสบการณ์มันจะสอนเรา ประสบการณ์มันจะเป็นครูให้เราดูผู้ชายออกนะคะ แรกๆอ่ะเราก็เป็นแบบนั้นแหละ ใครเชื่อ ใครชวนไปไหนก็ไปนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เราก็แบบ ผิดหวังก็โดนผู้ชายเทนะคะเราก็เลยกลายเป็น holiday girlfriend ไปแต่ถามว่าเสียใจไหมก็มีนอยบ้างแต่ไม่ได้เสียใจฟูมฟายแบบว่าฉันจะไม่เอาฝรั่งมาเป็นแฟนอีกแล้วนะคะก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะคือฉันเดินหน้าต่อค่ะดิฉันไม่เคยกลัวดิฉันนะคะไม่เคยกลัวที่จะรักนะคะไม่เคยกลัวการเริ่มต้นใหม่แต่มันไม่มีใครอยากที่จะเริ่มต้นใหม่บ่อยๆหรอกถูกปะ นะคะก็คือ หลังจากนั้นนะคะที่แบบว่าเราโดนเทบ่อยๆมันก็ยิ่งทำให้เราดูผู้ชายออกว่าอีเนี่ย มึงมาแบบนี้มึงมาไม้นี้บางคนแบบโอ้โห แชทคุยกันจะชวนไปดูหนังแต่ในห้องมึงอย่างเดียวเลย อันนั้นเราก็ไม่ได้โง่ปะคะถ้าเกิดเงี่ยนก็ไปค่ะแต่ถ้าเกิดเราฉลาดเราก็อย่าไปถูกไหมประมาณนั้นแหละ นะคะ ชวนมันไปกินข้าวสิไปร้านอาหารสิให้มันเลี้ยงถ้ามันไม่เลี้ยงก็ ทำ <laughs> ถ้ามันไม่เลี้ยงก็ตัวใครตัวมันอะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องคิดบวกเข้าไว้เนาะเป็นผู้หญิงอย่าไปคิดมากคำว่า holiday girlfriend นะคะถ้าคุณคิดมากว่า ฉันจะเป็น holiday girlfriend อะไรอย่างนั้นนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนหลอกแต่ว่า เชื่อเถอะค่ะว่า ประสบการณ์เนาะมันจะทำให้เราดูผู้ชายออกแล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะคะคำว่า holiday girlfriend นะคะอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวว่าคนจะมองว่าคุณเป็น holiday girlfriend นะคะมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะมันไม่มีอะไรที่จะได้มาโดยฟรีๆนะคะ คือบางคนคิดว่าผู้ชายมาหาผู้ชายมีอะไรด้วยแล้วผู้ชายจ่ายเงินคือคุณคือผู้หญิงขายตัว คุณอย่าคิดแบบนั้นสิคะถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณก็คิดว่าตัวเองไร้ค่าเนาะโดนผู้ชายซื้ออะไรประมาณนั้นนะคะคุณคิดว่าการที่เขาให้เงินเรามา ก็คิดซะว่ามันคือเสน่หาเขาให้โดยเสน่หาเราไม่ได้ไปซี่เอาเงินนะคะก็คือเขาอาจจะอยากดูแลเราแต่ว่าเขาไม่ได้อยากให้เราโดยที่แบบว่าผมให้คุณเพราะคุณนอนกับผมนะอะไรประมาณนั้นนะคะเขาอาจจะอยากให้คุณอ่ะเอ้ย ไปช้อปปิ้งหรือว่าไปใช้จ่ายในช่วงเวลาที่คุณอะมาอยู่กับเขาคือเราก็เสียเวลาเราก็มีภาระมีค่าใช้จ่ายข้างหลังใช่ไหมคะคือในช่วงเวลาที่เราไปอยู่กับเขาเนี่ย คือเราไม่ได้ทำงานเราก็ขาดรายได้ตรงนั้นไปบางคนลางานเพื่อที่จะไปทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้ผู้ชายคนนี้นะคะคือการที่เขาให้เงินเรามาสักก้อนนึงก่อนที่เขาจะกลับอะมันไม่ได้หมายความว่าเราคือผู้หญิงขายตัวนะคะอยากจะให้เพื่อนๆเปลี่ยนความคิดใหม่เนาะผู้หญิงหลายๆคนนะคะดูถูกผู้หญิงด้วยกันนะคะว่าเฮ้ยไปนอนกับผู้ชาย คนนี้ช่วงเขามา holiday ก็เราก็กลายเป็น holiday girlfriend แล้วเขาก็จ่ายเงินคุณ คุณก็คือช็อกโกแลตอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือคนนั้นก็คือ คนคิดลบนะคะ คุณอย่าไปเสวนากับคนพวกนั้นนะคะ คือเราต้องคิดบวกเข้าไว้เนาะว่าเฮ้ยอย่างที่บอกนะคะว่าเขาอาจจะอยากดูแลเรา เขาอาจจะสานต่อความสัมพันธ์กับเราก็ได้ ในเมื่อถ้าเกิดเขากลับไปเขาไม่อยากสานต่อความสัมพันธ์กับเรา แต่เขาทิ้งเงินไว้ให้เรา จุดนั้นมันก็คือ ค่าเสียเวลาเราก็แล้วกัน มันก็ต้องคิดอย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดคิดแต่ว่าไปนอนกับเขาเขาจ่ายเงินมา เราคือผู้หญิงขายตัว มันก็จะทำให้คุณรู้สึกแบบอุ้ย ดาวอะรู้สึกแบบว่าคุณรู้สึกแบบเอ้ยด้อยมากเลยอะไรเงี้ย ฉันขายตัวเหรออะไรประมาณนั้นนะคะ มันไม่ใช่หรอก บางคนนะคะกลับก่อนไปนะคะ ให้เงินคุณไว้ก้อนนึง กลับไปนะคะ เขาสานความสัมพันธ์ต่อ เขาส่งเงินให้คุณใช้ตลอด บางคนนะคะแบบว่า ผมต้องการดูแลคุณ ผมไม่ต้องการให้คุณทำงาน ผมสามารถดูแลคุณได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่เขาให้เรานะคะ มันก็ดีอ่ะ ดีกว่าแบบว่าไปโดนซี่ฟรีอ่ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ดีกว่าฮีสาธารณะนะคะ ดีกว่าไปให้เขาซี่ฟรีนะคะ แบบนั้นนะ อันนั้นก็ไม่คุ้มนะคะ แบบว่า คือแบบจะไปนัดเจอใครเดทกับใครเรียนรู้ชีวิตใครทั้งที กูก็โดนเขาหลอกไปเยฟรีตลอด ไม่เคยได้ค่าเสียหายกลับมาเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ <laughs> นะคะ เราต้องคิดบวกเข้าไว้สิเนาะนะคะ ดังนั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ที่คิดว่าตัวเองจะโดนหลอกเป็น Holiday Girlfriend นะคะ ก็อย่าคิดมากเนาะ ก็คือคิดซะว่ามันคือประสบการณ์ชีวิตนะคะ ชีวิตเราจะได้มีสีสันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ นี่ก็กว่าจะได้เป็นมาดามนะคะ <laughs> อยู่บ้านสวยๆเนาะ ไปทำงานนี่ต้องเห็นสภาพตอนไปทำงานนะคะว่า คนละแบบกันเลยนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ฝากเล็กๆเรื่องเล็กๆน้อยๆไว้เท่านี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ผู้หญิงคิดบวกนะคะ แล้วคุณจะได้ไม่เป็น Holiday Girlfriend นะคะ บ๊ายบายค่ะ